เอาล่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Valorant Classroom แนะนำจุดกระโดด Raze วันนี้จะเป็นคิวของด่าน Bind แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ย ผมฝากให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ กดไลค์ให้ผมหน่อย แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปเข้าเนื้อหากันครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝ่ายบุกกันเลย ก็มาฝั่ง site A มีจุดไหนบ้าง ถ้าคร่าวๆนะครับ จะมีทั้งหมด 3 จุด 3 จุด จุดแรกก็คือกระโดดเคลียร์ ramp ก็คือ U-Hall บริเวณ ramp เนี่ย แล้วก็จุดที่ 2 คือบริเวณ back site ไม่ว่าจะเป็น site ฝั่งนี้หรือ site ฝั่งนี้ผมรวมเป็น back site เลยนะครับอ่ะจุดที่ 3 ก็คือบริเวณหน้าห้องน้ำเราจะกระโดดไปจุดแรกยังไง ก็คือจุดแรกก็จะเป็นจุด ramp ใช่ไหม อันนี้จะมี 2 วิธี วิธีแรกก็คือกระโดดไปข้างหน้าตรงๆ ก็คือบินเข้ามาบินเข้ามาบินมาแล้วเข้ามาอย่างนี้ตรงๆ อันนี้คือจุดแรก อ่ะ มาดูวิธีการกระโดดจุดแรกก่อน ให้กระโดดจากด้านล่าง ขว้าง Blast Pack ไป วิ่งใส่ Blast Pack เหยียบ Blast Pack ปุ๊บกระโดด กระโดดเสร็จปุ๊บกดระเบิด แบบนี้ อ่ะ พอใช้ Blast Pack ลูกแรกตรงๆไปแล้ว ใช้ Blast Pack ลูก2แล้วเลี้ยวซ้าย แบบนี้ แบบนี้ แบบที่2กระโดดเข้า ramp เป็นแบบไหน ก็คือเราจะขึ้นมาบนกล่องและอันนี้ต้องขึ้นมาบนกล่อง เราจะบินมาทางนี้ บินบินบิน Blast Pack ลูกแรกบินมานี้ แล้วก็ใช้ Blast Pack ลูก2ใช่ไหมเลี้ยวโค้งเข้ามาเข้าข้างหลัง วิธีการบินบินแบบไหน Blast Pack ลูกแรกเนี่ยให้เราขว้างไปใช่ปะขว้าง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 แล้วให้ตัวเราเด้งมาอย่างนี้ เด้งลอยลอยลอยมาปุ๊บ ก้มหน้าปล่อย Blast Pack ลูก2แล้วเงยหน้ากลับมากดระเบิด เงยหน้ากลับมามองตรงๆเลยนะ และตัวเราจะโค้งกลับมาแบบนี้ อ่ะ คราวนี้มาดูนะ จะเป็นแบบนี้ มาครับ ต่อไปเป็นกระโดดไปจุด2ก็คือกระโดดไปเคลียร์ back site อันนี้คือต้องอยู่บนกล่องไม่งั้นเราจะกระโดดไปไม่ถึง คล้ายๆวิธีที่เรากระโดดไปหลัง ramp เลยก็คือวาง Blast Pack ไว้บริเวณตรงนี้ อันนี้ไปตรงๆได้เลยนะ ก็แค่นี้เอง เนี่ยง่ายมาก ต่อไปเป็นจุดที่ 3 เราก็จะต้องให้เพื่อนไปหา info จากตรงนี้ก่อน วิธีการกระโดดคือวาง Blast Pack ไว้ที่เดิม คราวนี้แค่องศาในการหันอะให้เราหันไปตรงห้องน้ำไม่หันไปหลัง site จะเป็นแบบนี้ แค่นี้เอง ง่ายๆมาก อันนี้ง่ายมากๆ ด่านนี้เป็นด่านที่กระโดดง่ายมากๆ อ่ะ ต่อไปจะมีกระโดดที่ไม่ใช่เคลียร์ site แล้ว อันนี้จะเป็นกระโดดเพื่อไปโซนพื้นที่ที่มันอยู่ไกล ก็คือบินขึ้นไปบน tower บนนั้น วิธีการกระโดดคือยืนตรงนี้ วาง Blast Pack ไว้ตรงขั้น2ปั๊บ ให้ตัวเรากระโดดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด Blast Pack ระเบิดปุ๊บ พอตัวเราลอยมาอยู่ประมาณนี้แล้วปุ๊บ เราค่อยใช้ Blast Pack ลูก2ก้มหน้า แล้วหันเมาส์กลับมามองประตู แล้วกด Blast Pack ลอยลอยขึ้นมา อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่จะเป็นอย่างนี้ก็คือขึ้นมา ขึ้น tower แล้วก็คอยโซนไว้สำหรับ site A ก็จะมีประมาณนี้ต่อไปครับไปเจอกัน site B มาต่อที่บุก site B มีกระโดดไหนบ้าง จะมีคร่าวๆอยู่ประมาณ3ที่เหมือนกัน 3 ที่ ที่ที่ 1 ก็คือปกติเลย กระโดดเข้าใน site ไม่ว่าจะเป็น back site หรือ ข้างในกล่องคอนเทนเนอร์ จุดที่ 2 คือบินเข้า elbow จุดที่ 3 ก็คือเข้าหลังเข้าประตูไปตรงนี้ เดี๋ยวมาเริ่มจากจุดแรกเลยเอาวิธีการกระโดดก่อน ถ้าสังเกตถ้าเรากระโดด เห็นข้างบนไหมมันมีผ้าเนี่ย หัวเราจะโหม่ง หัวเราจะโหม่งผ้าแล้วเราจะติด ให้เราวิ่งมาตรงขอบกล่องเลยขอดูนะ นี่แบบเนี้ย อันนี้จะไม่ติด ถ้าเรากระโดดผ่านใช่ไหม กระโดดสุดขอบนั่นนะ นี่เราก็จะบินเข้ามาได้อิสระ ต่อไปเป็นกระโดดจุด2ก็คือกระโดดเข้า elbow มันจะเป็นวันนี้นะ ก็ดู แบบนี้ ต่อไปจุด3อันนี้โดดไปตรงๆ เหมือนตอนเรากระโดดเข้า site เลย แค่เราหันหน้าหาประตู อ่ะ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือกระโดดเข้ามาสำหรับบุก site B ก็จะมีคร่าวๆ 3 จุดที่บริเวณ back site หรือข้างในคอนเทนเนอร์ แล้วก็กระโดดเข้า elbow จุด2จุด3คือกระโดดเข้าไปหลังประตูสำหรับฝ่ายบุกทั้ง site B ทั้ง site A ก็จะมี 3 จุดคร่าวๆ จะมีประมาณนี้ ต่อไปไปเป็นฝ่ายกันบ้างครับผม มาเริ่มจากกัน site A ก่อนเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องแนะนำก่อนว่าการเล่นลับเหมือนเดิม เราไม่จำเป็นต้องบินไปฆ่าเขา ในจังหวะที่เขายังไม่บุกมา การเล่นลับเนี่ยผมจะไม่บอกเป็นตำแหน่งเป็นจุดว่ามันมีกี่จุด เพราะว่ามันเยอะมาก เราจะใช้ตามสถานการณ์ คราวนี้มาถึงวิธีการบินบ้าง ถ้าสมมติว่าผมจะไปบริเวณ ramp บริเวณ ramp แบบนี้ หรือบินขึ้นไปบนกล่อง แบบนี้ ต่อไปเราจะบินมาอย่างนี้ฟิวฟิวฟิวบินมาบนกล่องนี้ได้แล้ว เราก็จะต้องบินขึ้นมาบนนี้ได้เหมือนกัน อันนี้จะวางข้างบนไม่ได้แล้วนะ ไม่งั้นจะไม่ถึง เราต้องวางข้างล่าง แบบนี้ แค่นี้ แล้วก็บินมา แล้วที่มีอีกก็คือบินเข้าไปใน ramp แต่เนี้ยจะบินยากหน่อย เราต้องพยายามกดตัวเราอย่าให้ตัวเราโด่ง ไม่งั้นหัวเราจะไปมงกำแพง มันจะเป็นแบบเนี้ย แบบนี้ ก็คือบินเข้ามาใน ramp ต่อไปก็จะมีย่อยๆอีกก็คือบินเข้าห้องน้ำขว้าง Blast Pack อะไว้ประมาณ2บล็อก แบบนี้ สำหรับการ site A ก็จะมีกระโดดอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เยอะไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่สถานการณ์แต่ละคนเจอไม่เหมือนกัน เจอศัตรูอยู่ในตำแหน่งไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องกระโดดไปตามศัตรูที่อยู่ตรงนั้น เขาอยู่ได้หลายที่เอาง่ายๆผมบอกเป็นจุดไม่ได้ ที่กระโดดคร่าวๆก็จะมี บินไปตรงเข้าห้องน้ำอ่ะ บินไปข้างบนกล่องนั้น บินไปข้างบนกล่องนี้ บินเข้า ramp ประมาณนี้ แต่เราต้องบินไปพร้อมกับ combo เพื่อนนะ ก็คือเราจะไม่บินไปตัวเปล่าอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุกหรือกัน เพื่อนอ่ะต้องจ่าย skill ก่อน ไม่งั้นการกระโดดก็ไร้ค่า เราจะบินไปตายฟรี ถ้าเพื่อนไม่มีตัว skill แล้วไม่มีจ่ายแล้ว แล้วเราไม่มี ulti เราก็ไม่ควรโดดไป เพราะว่าเราจะตายก่อน ต่อไปไปเจอกัน site B ครับผม มาเป็นฝ่ายกัน site B บ้าง จุดกระโดดของ site B ด่านเนี้ยก็เหมือนเดิม จุดกระโดดมันน้อย มันเป็นการเล่นลับมากกว่า มันจะไม่ค่อยให้เรากระโดดไปฆ่าศัตรูเยอะ หมายถึงว่าตอนที่เริ่มเกมอะนะ แต่ว่ามันมีไหมมันก็มีอยู่ อ่ะ ที่มีให้กระโดดก็คือ ตรง long มีเพื่อนคอยอยู่งี้แล้ว ถ้าให้ดีก็คือ Skye อย่างเงี้ย ให้เพื่อนใช้นกลอยลอยลอยชิดกำแพงมาจะบินบินชิดกำแพงมา และพอโค้งปุ๊บก็ pop flash ระเบิดแฟลชไปอย่างงี้ใช่ไหม วิธีการกระโดดก็กระโดดตรงๆเลยขว้าง Blast Pack ไป แค่นี้ โป๊งโป๊งโป๊งอย่าลืมอย่าให้นกตามเรา ให้นกนำเราและอันนี้คือเป็นแบบกระโดดสำหรับการเล่น aggressive แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่า ถ้าจะบอกก็คือมันจะเป็นแนวการใช้ Blast Pack เพื่อกระเด้งเราอะ ไปในจุดที่เราต้องการด้วยความเร็วกว่าการเดินปกติมากกว่า สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ และเรา snap ดูคน long อะแล้วมีคน long มาเห็นเราพอดี เราฆ่าเขาไม่ได้ เขาก็จะบอกข้อมูลกับเพื่อนเขาแล้วว่า Raze มันยืนอยู่มุมเนี้ย คนที่ window ก็รู้เขาก็จะล็อกเรา คนที่อยู่ long ก็รู้เขาจะล็อกเรา เราจะวิ่งหนีออกมาตรงๆ ทั้งวิ่งออกมาตรงๆแบบนี้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะตาย เรากระโดดมาอย่างนี้อ่ะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตายถูกไหม แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยเปอร์เซ็นต์ในการตายของเราจะน้อยมาก คือการ Blast Pack หันหน้าเข้านั้นก็ได้ ลอยมาอย่างนี้แค่นี้ตัวเราจะเร็วกว่าปกติ หรือการกระโดดจะทำให้ตัวเราฆ่าได้ยากกว่าเดิม อย่างนี้อ่ะนะ จะเร็วมาก วาง Blast Pack ให้เหนือหัว อย่างนี้ มันก็จะเป็นการเล่นพลิกแพลงแนวนี้มากกว่า หรือว่าเราอยู่ตรงเนี้ย สมมติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ม่านเปิดมาเรา snap มา โอ้โห แม่งเล่นเร็ว เราก็ Blast Pack หนี มันจะเป็นแบบนี้มากกว่า มันจะเป็นการใช้ Blast Pack ไม่ใช่เชิงบินอะ มันจะเป็นการพลิกแพลงอะสถานการณ์อะไม่ว่าเราจะเป็นการหนี การเปลี่ยน position ด้วยความเร็ว หรือการใช้ Blast Pack กวนศัตรู สมมติว่า เราเล่นเชิงกับศัตรู ศัตรูเขาอยู่นั้นอะ Blast Pack กระเด้งเขาแล้วยิงแบบเนี้ย มันจะเป็นการใช้ Blast Pack แนวนี้มากกว่า จะไม่เป็นเชิงบินอะ แต่ถ้าเราอยากบินจริง สมมติว่าเราโซนพื้นที่ได้ใช่ไหม เราจะกู้ spike เรารู้ตำแหน่งศัตรูว่าเขาอยู่ตรง long เราจะบินไปฆ่าเขา ก็ง่ายๆ แบบนี้ บินมาฆ่าเขาโป้ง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 บินมาเคลียร์ให้เพื่อนให้เพื่อนกู้ได้อย่างสบายใจ หรือจะบินมาตรงนี้ก็ได้ มันจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้ แล้วเข้ามาฆ่าพวกที่อาจจะมี trick shot เขาอาจจะเป็นเล่น Brim หรือเขาเล่น Viper มี trick shot ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นการบินมาทำแบบนี้มากกว่าสำหรับฝ่ายกันทั้ง site B site A ด่าน Bind เนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นการใช้ Blast Pack ไม่ใช่เชิงกระโดดแบบเอาเพแบบด่าน Ascent ที่มีทั้ง tower ให้เราคอยกระโดด มีตรง market ให้กระโดด หรือมีตรง mid ให้กระโดดไป link mid ไปอะไรก็ตาม มันจะไม่เหมือนกัน ด่าน Bind สำหรับผมสำหรับฝ่ายกันเนี่ย มันจะเป็นการใช้ Blast Pack พลิกแพลงสถานการณ์ซะเยอะ ใช้ Blast Pack เพื่อกระเด้งเรา ใช้ Blast Pack เพื่อหนี เนี่ย มันไม่เหมือนกับการบินในด่าน Ascent ดังนั้นสำหรับฝ่ายกันด่าน Bind ทั้ง site B ทั้ง site A ผมก็แนะนำแนวแนวนี้ เอาล่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำจุดกระโดด Raze ด่าน Bind ทั้งตอนบุกแล้วก็ทั้งตอนกัน ต่อให้ตอนกันจะไม่เหมือนการบินก็ตาม เพราะว่าสำหรับผมผมยังแนะนำเหมือนเดิมก็คือ มันเหมือนการใช้เพื่อพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีจุดกระโดดอื่นๆ ตอนกันเนี่ย สามารถ comment มาแนะนำกันได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูจะได้รับความรู้เพิ่มเติมได้ แล้วก็ใครที่ติดขัดปัญหาจุดไหน ไม่ว่าจะตอนบุกหรือตอนกันเนี่ย สามารถ comment มาได้ ผมจะตอบให้ทุก comment นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ผมฝากกด Subscribe ให้หน่อย จะเป็นการดีมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าด่านอื่นครับผม